ที่ห้องประชุมชั้น 3 สหกรณ์ออมทรัพย์ครูมหาสารคามจำกัด นายเกียรติศักดิ์ตรงศิริผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามได้เป็นประธาน เปิดงานโครงการ 7 มิถุนายน วันสหกรณ์นักเรียนประจำปี 2566 โดยมีคณะครูนักเรียน และโรงเรียนที่ได้รับรางวัลประกวดโรงเรียนการจัดการเรียนรู้การสหกรณ์จำนวน 10 โรงเรียนเข้าร่วมภายในงานโดยนายทวีพัฒน์เหล่าบรรเทาสหกรณ์จังหวัดมหาสารคามในนามผู้จัดงาน 7 มิถุนายน วันสหกรณ์นักเรียนประจำปี 2566 ของจังหวัดมหาสารคามได้กล่าวว่า กรมส่งเสริมสหกรณ์ซึ่งได้กำหนดให้วันที่ 7 มิถุนายนของทุกปีเป็นวันสหกรณ์นักเรียน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ทรงริเริ่มให้มีการจัดการเรียนรู้วิชาการสหกรณ์ในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน รวมถึงเพื่อส่งเสริมการจัดการเรียนรู้การสหกรณ์ในโรงเรียนให้เป็นที่แพร่หลาย และเป็นการเผยแพร่องค์ความรู้ด้านสหกรณ์หลักการอุดมการณ์และวิธีการสหกรณ์ไปสู่ครูนักเรียนและประชาชนทั่วไป จึงจัดทำโครงการจัดงาน 7 มิถุนายน วันสหกรณ์นักเรียนประจำปี 2566 โดยกำหนดให้ทุกจังหวัดจัดงานขึ้นพร้อมกันทั่วประเทศ ทั้งนี้กิจกรรมภายในงานประกอบด้วยการจัดนิทรรศการการประกวดการจัดการเรียนรู้การสหกรณ์ในโรงเรียน การประกวดผลงานของนักเรียนได้แก่ การประกวดการเขียนเรียงความ การประกวดวาดภาพระบายสี การมอบเกียรติบัตรและชุดอุปกรณ์การเรียนแก่นักเรียน โดยมีกลุ่มเป้าหมายที่มาร่วมงานประกอบด้วย นักเรียนและครูจากโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามหาสารคามระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษา คณะกรรมการดำเนินการ และเจ้าหน้าที่สหกรณ์ออมทรัพย์ครูมหาสารคามจำกัด บุคลากรสำนักงานสหกรณ์จังหวัดมหาสารคาม หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และกระบวนการสหกรณ์ในจังหวัดมหาสารคาม รวมจำนวน 300 คนครับ
ค่ะเซตต่อไปนะคะ ขออนุญาตค่ะเป็น
เชิญนะครับ เรียนเชิญนะครับเขตหนึ่งทั้งหมดเลยนะครับสวัสดีนะครับท่านได้มอบของที่ระลึกให้แก่ประธาน ต่อไป
รอสักครู่นะคะ คณะครูยังไม่เสร็จนะคะ
นะครับวันนี้สำนักงานประจำจังหวัด สำนักงานบัญชี